สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านสำหรับคนที่เป็นมือใหม่โซล่าเซลล์แล้วก็ คนที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาพามาซื้อแผง วันนี้จะเน้นที่แผงเลยโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า มีหลายวิดีโอที่ผมทำนะครับสำหรับ Control Charger นะครับ หลายคนเข้าใจแล้วนะครับ ถึง Control Charge นะครับ วันนี้เราจะมาดูถึงพระเอกของเราคือแผงโซล่านะครับ ซื้ออย่างไรให้ถูก ซื้ออย่างไรให้ได้ของคุณภาพ ซื้อจากสินค้าที่ผมซื้อมาโดยตรง แล้วก็ใช้เองจากประสบการณ์ตรงๆนะครับ ผมจะมาเริ่มต้นจากของจีนก่อนนะครับ แล้วก็เป็นของไทยนะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ 6.09 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ 6 นะครับ จุด09 นะครับ คูณ 37 225 บาทนะครับ ผมได้แค่ 3 วัตต์ถูกไหมครับ แถมสายไฟก็ไม่มีให้ผมเลยต้องมาต่อเองนะครับ เพิ่มเงินอีกแค่ นะครับ ไม่กี่สิบบาทนะครับ ซื้อตัวนี้จะคุ้มกว่านะครับ อันนี้ผมขอ แนะนำเลยกันเพราะผมซื้อมานะครับ เห็นไหมครับ อีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ 220 กว่าบาทนะครับ ได้แค่ 3 วัตต์นะครับ เพิ่มอีกนะครับ ท่านเพิ่มอีก 70 กว่าบาทนะครับ ท่านจะได้ 5 วัตต์เลยเห็นไหมฮะ ในราคา 300 นะครับ แถมทนทานกว่ากันนะครับ ไปดูเลยครับ ข้างในเป็นยังไงรายละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีสายเรียบร้อย ไม่ต้องไปต่อเองเหมือนผมนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นโมโนนะครับ แข็งแรงสวยงามนะครับ แถมส่งก็น่าจะไวกว่ากันนะครับ เพราะว่าในเมืองไทยนะครับ ไม่ต้องรอเป็นเดือนของผมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ซื้อเหมือนกันซื้อเมื่อวานนี้เองครับ อันนี้ผมไปซื้อที่บ้านหม้อเลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ติดต่อทางเว็บไซต์นี้ดูนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ ลองเข้าเว็บเขานะครับ พิมพ์ตามนี้เลยครับ เขามีส่งต่างจังหวัดไหมค่าส่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับทางเว็บไซต์นี้นะ แต่ผมซื้อของเขามา 3 ชิ้นแล้วสำหรับแผงนะครับ ใช้ดีนะฮะ2แผงแรกนะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาอยู่บนรถยังไม่ได้ทดสอบนะครับ แต่โอเค ผมก็มั่นใจของเขาในระดับหนึ่งนะครับ ผมเคยซื้อกี่วัตต์ ผมเคยซื้อ 20 วัตต์ครับ นะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ 720 บาทนะครับ แผงมันจะบางๆกว่านี้หน่อยนะครับ อันนั้นมันจะเป็น เขาเรียกอะไร ไม่ใช่โมโนนะครับ เป็นโพลีนะครับ ก็เลยถูกกว่าตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถูกกว่าตรงนี้นะครับ แค่ 80 บาท ซื้อมา 720 ผมซื้อมา 2 แผงนะครับ ซึ่งใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ที่อัดวิดีโอ แรกๆให้ทุกท่านนะครับ ดูนะฮะ ทีนี้ตัวนี้ผมซื้อมาทำอะไรนะครับ ผมซื้อมาเพื่อที่จะใช้กับ อุปกรณ์จะต่อตรงนะครับกับปั๊มน้ำ ที่ ไม่เกิน5วัตต์ นะครับก็เป็นวิดีโอเก่าๆนั่นแหละครับที่ผมสอนไปนะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นแค่น้ำพุนะครับง่ายๆนะครับสร้างออกซิเจนให้บ่อกุ้ง บ่อปลาของผมนะครับ ผมจะลองไม่ต่อแบตดูนะครับเพื่อความประหยัดนะครับให้เป็นออกซิเจนเพราะกลางวันนะครับกลางคืนเราก็จะมี ออกลมให้เขาอยู่แล้วนะครับเป็นฝอยๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพราะว่าผมดูแล้วเว็บอื่นก็ ส่วนใหญ่ก็ราคาไม่ถูกกว่านี้ครับเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมก็ซื้อตัวนี้ซื้อมา3แผงแล้วครับ ผมจึงแนะนำเจ้านี้แล้วกันสำหรับหลายคนนะครับ ลูกศิษย์หรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะหาแผง ลองดูลองเล่นนะครับ ไม่รู้ซื้อที่ไหนนะครับผมแนะนำที่นี่แล้วกันนะครับ มีเบอร์นะครับเห็นไหมฮะเขามีเบอร์ติดต่อนะครับฝ่ายขายฝ่ายช่างสารพัดเลยอีเมลสารพัดเลยท่านก็ลองโทรดูนะครับ ผมไปโทรหลายคนแล้วก็บริการดีมากครับน้องๆนะครับ ผมก็ ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะ ที่ไหนดีนะครับก็จะแนะนำนะครับเพราะเจ้านี้มีชื่อเสียงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ โอเคครับ5วัตต์300บาทปัดไปนะครับ ขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้ผมเพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เองนะครับผมจะพามาดูตัวนี้นี่แหละครับ ตัวนี้ก็ปัดไปนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนครับว่าผมซื้อทำไมตัวนี้ แค่200กว่าบาทมันถูก ผมจะซื้อมาทำงานวิจัยของผมนะครับ ผมต้องการไม่มากไม่เกิน3เพราะฉะนั้นผมเลยกล้าซื้อ200กว่าบาทนะครับต่อแผงผมซื้อมา3แผงครับตัวนี้นะครับ ซึ่ง นะครับ ก็โอเคนะครับแต่ยังไม่ลองใช้นะแต่ว่าก็ดูจาก feedback แล้วบางคนก็ซื้อเยอะเนี่ย5แผงนะครับบางคนซื้อมากกว่าผมอีก ครับ ก็ มาที่เว็บอมรอีกทีครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ เว็บไซต์แห่งนี้นะครับผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่นิดนึงครับ หลายๆคนจะซื้อนะครับก็มาถามผมว่า อาจารย์ช่วยจัดให้ผมหน่อยผมต้องการนี้ต้องถามต่อไปครับว่า คุณจะมีงบเท่าไหร่แล้วคุณจะใช้กับบ่อนะครับบ่อกุ้งบ่อปลาหรือว่ารดน้ำเนี่ยใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาเริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับผมจะแนะนำนิดนึงนะครับ เริ่มจากน้อยๆเป็นชุดนี้ครับผม ชุดนี้นะครับ 3,900 ครับถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่4อย่างนะครับ อย่างแรกคือแผง20วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ control charge ซึ่งผมสอนในวิดีโอไปแล้วนะครับ ใครจะซื้อเองก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อที่นี่ เพราะว่าของผมจะถูกกว่านะครับ200บาทนะครับ และได้ แอมป์นะครับ อันนี้เรามา บอกกันตรงๆเลยอันนี้ก็ได้4แอมป์ของผมมัน20แอมป์ครับ แต่จริงมันก็ใช้ไม่ถึงครับ แต่เสื้อไว้10แอมป์ก็ดีนะครับของผม200บาทเองนะครับอันนี้ก็ขายตัวละ 700-800 เลยเท่าที่ผมจำถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็แน่นอนครับอันนี้ผมแนะนำว่าซื้อที่ผมสอนวิดีโอจะดีกว่า แต่อันนี้เขาผ่านครับเขาถูกอันนี้ก็ถูกใช้ได้3อย่างที่ถูก แต่ถ้าเป็นผมนะมือใหม่นะผมซื้อหมดเลยก็คือในเมื่อวิดีโอผมสอนถูกก็จริงใช่ไหมฮะแต่แพงกันแค่500-600ใช่ไหมครับ ซื้อเขาเนี่ยเขาลดให้ด้วยนะฮะ จาก 4,400 เห็นไหมครับ80ลดเหลือ 3,900 นะครับลดไปก็400อยู่แล้วเพราะมือใหม่ป้องกันการผิดพลาดนะครับมาครั้งแรกไม่รู้อะไรเลยเนี่ยดูวิดีโอเลยงงๆอยู่ให้ซื้อชุดนี้ไปเลยครับ นี่ครับ เพราะนะครับท่านจะได้ดูเขาต่อให้ด้วยเวลาเขาส่งของมาที่บ้านเนี่ย เขาส่งมาเขาแยกกันอยู่แล้วแต่ท่านก็สามารถโทรถามเขาได้ต่อยังไงอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนกับที่ผมสอนแล้วครับเนี่ยต่อเข้านี้ก่อนนะครับ และนี่ครับ ต่ออย่างนี้ครับ นะ และตัวนี้ครับท่านก็ต่อนี้เลยครับ อันนี้เขาคำนวณแล้วนะครับว่า มันสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ตลอดวันนะครับ จนถึงกลางคืนเลยนะครับ วิธีการนะครับคำนวณที่ผมสอนไปแล้วนะครับ 45 แอมป์ใช่ไหมครับแบตที่เขาให้มานะครับ Innova Glow Bat ตัวนี้นะครับ 45 แอมป์ใช่ไหมครับ ท่านเอานะครับ ไอ้3แอมป์เนี่ยไอ้ปั๊มตัวนี้ที่เขาให้มาเป็นชุดเนี่ยไปหารครับ3 1เป็น3ใช่ไหมครับ15 3คูณ5 15โอเค สรุปแล้ว แบตลูกนี้สามารถเปิดอันนี้ได้15ชั่วโมงครับ15ชั่วโมงนี่ ถามว่ามันดับเลยไหมคำตอบคือไม่ดับครับเพราะอะไร สมมติว่า โอเคพระอาทิตย์ตกดินนะฮะตั้งแต่6โมงเย็นนะครับสมมตินะ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ตกเร็วหน่อยคือ6โมงนะครับ ตัวนี้ไม่ทำงานแล้วใช่ไหมฮะไฟตัวนี้จะเริ่มทำงานใช่ไหมครับ เอา6บวก15ได้เท่าไหร่ครับ21ใช่ไหมครับ21ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่6โมงมานะครับ มันไม่ถึง21ด้วยซ้ำเวลามันสว่างใช่ไหมครับ ก็1ทุ่มเนาะ2ทุ่มไล่ไปเรื่อย จน7โมงเช้านะครับไก่ขันเนี่ยแสงสว่างก็มาแล้วครับเห็นไหมไม่กี่ชั่วโมงเองมันไม่ถึงกับ15ชั่วโมงหรอกถูกไหมครับ นั่นก็หมายความว่า7โมงเช้า ตัวนี้ก็เริ่มทำงานต่อ มันจะเป็นวงรอบมันแบบนี้เลยครับหมุนไปเลยทั้งวัน นั่นก็หมายความว่า ตัวนี้ท่านซื้อไปแล้วเนี่ยท่านสามารถเปิดได้24ชั่วโมงเลยครับ นะครับ น้ำก็จะขึ้นไปนะครับ จากที่ต่ำไปสู่ที่สูงครับแล้วแต่ท่านเลยเข้าเครื่องกรองของท่านนะครับ หรือทำน้ำวนอะไรก็แล้วแต่นะครับถังกรองของท่าน ตลอดวันตลอดคืนจนกว่าไอ้ตัวนี้จะเสื่อมครับซึ่งนานครับ เขารับประกันกันหลายปีครับ 3-4 ปีครับแต่จริงใช้ได้เป็น10 ปีครับตัวเนี้ย เพราะเขาเป็น Deep Cycle นะครับ ที่ผมสอนไปนะครับ ว่าเวลาซื้อ ตัว นะครับแบตเตอรี่จะต้องเป็น Deep นะครับ แล้วก็ Cycle นะครับ เพราะอะไรครับ เขาทำมาเพื่อ โซล่าเซลล์โดยเฉพาะนะครับมาจากเยอรมันนะครับตัวนี้นะครับ นิยมมากในบ้านเราครับ ท่านซื้อที่ไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่แต่อันนี้เขาจัดชุดมันถูกใช่ไหมครับผมแนะนำเลยครับ นี่ถ้าผมได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมได้เยอะเหมือนกันนะผมสอนวิดีโอเนี่ยทั่วประเทศคนดูเนี่ย เฉพาะเพื่อนผมที่ทำ ในชมรมกุ้งกำแดงเป็นหมื่นนะฮะคนสนใจโซล่าเซลล์เนี่ย 2-3 พันคนนะมากดดูอยู่ในวันแรกเลยในวิดีโอผมเนี่ย ถ้าผมได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยผมก็รวยเหมือนกันนะ <laughs> แต่เอาละก็ขอให้อมรขายของที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเป็นของที่มี คุณภาพต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็ให้ทางบริษัทร่ำรวยร่ำรวยฮะอวยพรต่อไปครับคนรวยอยู่แล้วก็รวยต่อไปนะครับ ขอให้มี ธรรมาภิบาลนะครับต่อไปครับก็แนะนำครับของดีๆ คนขายดีเราก็แนะนำครับผมก็ซื้อเข้ามาแค่แผงนะครับ ที่เหลือก็ไปหาซื้อเองได้นะครับ แต่ท่านก็มือใหม่ที่บอกก็ซื้อที่นี่ก่อนเลยก็ได้ครับเพื่อความสะดวก เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ไม่ผิดพลาดในช่วงแรกนะครับพอท่านเก่งแล้วท่านจะไปซื้อตามวิดีโอผมสอนก็ได้นะครับอ่ะดูตัวต่อไปครับ ลืมอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับความแรงของน้ำนะครับมันสูง4 เมตรใช่ไหม ท่านก็คำนวณเลยบ่อท่านนะท่านจะให้มันสูง ถ้ามัน ภายในเนี้ยโอเครับไหวแต่ถ้า 6-7 เมตรเนี่ยท่านก็ไปเปลี่ยนปั๊มนะค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งปั๊มตัวนั้นที่ท่านซื้อนะอาจจะเป็น4 แอมป์หรือ10 แอมป์อะไรก็ท่านก็คำนวณไปทีหนึ่งท่านก็ค่อยมาเพิ่มแบตถูกไหมครับ อันนี้คือหลักการนะ ง่ายๆเลย สระน้ำจะกว้างแค่ไหนท่านไม่สนใจหรอกก็คือท่านจะทำประมาณนี้นะครับ10 เมตร5 เมตร ขนาดนี้รับไหวครับ นะฮะ นะครับ นะ ก็ถ้าสูบน้ำเข้านาอันนี้ไม่เหมาะครับอันนี้เหมาะกับพวก2แรงพวกอะไรที่ก็หลักหมื่นนะเดี๋ยวจะดูต่อไปในวิดีโอต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้เหมาะกับหน้าบ้านนะปลาคราฟนะครับคนเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับ กุ้งตัวละเป็นพันนะครับถ้าเป็น 7-8 นิ้วนะ ขาย4ตัวก็ได้คืนแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้แม่ผมขายกุ้งไปก็3ตัวก็เกือบพันเหมือนกันนะครับแต่ตัวแค่4นิ้วกว่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ แนะนำเล่นๆ ครับก็ไปดูต่อไปเลยอันนี้เหมาะกับตัวอะไรครับ ตัวนี้นะครับ มันเหมาะกับไอ้พวกปั๊มพ่นนะครับ พวกคนพ่นยานะครับ พวกที่เขารดต้นไม้แบบเป็นละอองนะฮะพูดง่ายๆนะ ไม่เหมาะกับมาทำแบบปั๊ม มาใส่กับ ถังกรองนะครับหรือทำน้ำตกอะไรอย่างนี้ไม่เหมาะนะครับตัวนี้ อันนี้เหมาะกับคนที่สำหรับเห็นเรือไหมฮะพี่น้องเคยเห็นไหมที่เขาใช้เรือแล้วก็ลากไปแล้วก็ฉีดน้ำมาจาก ตรง คูน้ำครับ หรือพ่นน้ำ เช็ดรถล้างรถได้หมดนะครับไอ้ตัวนี้ครับ ราคาก็นี่เพิ่มอีกหน่อยเองครับนะครับ ตัวนี้นะครับ 0.7 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็กินแอมป์น้อยกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ ส่วนแบตเท่าเดิมโอ้อย่างนี้ใช้สบายครับ โอ้โห ใช้2เครื่องยังได้เลยว่าแบตมันใหญ่นะครับ15 แอมป์ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ แผงเท่าเดิมครับตัวนี้ก็เท่าเดิมนะครับ เห็นไหมฮะแล้วแต่งานของท่านเลยใช้แบบไหนถ้าใช้แบบฉีดรดต้นไม้ตัวนี้เหมาะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ก็คล้ายกับตัวเมื่อกี้ครับตัว 4,300 เนี่ยครับตัวบนเนี่ย นะครับแรงมาอีก6แอมป์โอ้โหนี่พ่นไกลเลยครับอันนี้ แปลงใหญ่ๆเลยครับท่านนั่งเรือฉีดน้ำรดเป็นสวนเลยนะครับ โอ้แบตเพิ่มมาอีก80แอมป์ครับ2เท่าเลยนะแต่ราคาก็2เท่าด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ไป ก็ปั๊มแช่เหมือนกันกับตัวนี้ครับปื๊ดนะเหมือนกัน อันนี้3แอมป์ใช่ไหมครับ4เมตรมาดูกันปื๊ด ตัวนี้8เมตรเลยครับ2เท่าเห็นไหมฮะ จาก3กระโดดมา12ครับ4เท่าเลยฮะ แต่แบตเตอรี่ก็เพิ่มมาเป็น80แอมป์ครับเกือบหมื่นนะตัวนี้นะ แผงก็ใหญ่ขึ้นนะโอ้120วัตต์เต็มเร็วพูดง่ายๆเต็มเร็วเนี่ยแผงเนี้ยถ้าเอาตัว20วัตต์40วัตต์เนี่ยมันเต็มช้านะอันนี้เขาเหมาะเขา balance กันมากเลย เหมือนคนตัวสูงก็แต่งงานกับคนตัวที่ไม่เตี้ยมาก <laughs> นี่ครับแผงกับแบต เมื่อนี้ขยายอันนี้ก็ขยายด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้ก็พ่นน้ำเหมือนกันครับ เป็นหมื่นกันตรงนี้ก็คือ เน้นนะครับความแรงแล้วก็ฉีดได้นานลดได้นานนะครับ ตัวนี้ผมก็มี ให้ดูนะครับที่ผมสอนไปผมซื้อที่ AliExpress นะครับตัวนี้ มาเริ่มแล้วครับเจอแล้วครับไอตัวที่ ชาวสวนชาวไร่สูบน้ำเข้านา มาเลยครับ ปั๊มน้ำชักมาแล้วครับ พระเอกครับ ประเทศไทยเราครับเกษตรกรเยอะนะครับตัวนี้ครับพระเอกมาแล้ว แพงหน่อยนะ แต่สูบน้ำทั้งวันทั้งคืนสูบน้ำ โอ้โหแบบ เยอะครับกักเก็บใส่แท้งแบบทำเกษตรได้เป็นไร่ๆนะตัวนี้ครับ หลักการก็เดียวกันนะครับพวกนี้ครับมีตัว1มี2ตัวนี้ก็ต้องใหญ่หน่อยตัวนี้เท่าไหร่ โอ้130แอมป์ครับสัมพันธ์กับตัวนี้ไหมปั๊มนะครับนี้ไม่บอกแอมป์นะครับ แน่นอนแอมป์ก็ต้องสูงด้วยถูกไหมเขาถึงให้คู่กันกับตัว ไอ้ยูซ่าตัวนี้นะครับ ไปอีกครับเกือบสุดท้ายแล้วครับ เช่นเดียวกันครับเพิ่มไปตัวนี้ 31,000โอ้โหอันนี้บาดาลครับสุดท้ายนะ หมดแล้ว บาดาลครับท่าน อันนี้จุ่มไปบาดาล ก็ตัวนี้ผมไม่เห็นเขาใส่แบตเตอรี่แล้วก็ control charger มาแสดงว่าเขาต่อตรงนะ อุปกรณ์ตัวนี้มันต้องแน่จริงใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ ทำงานได้นะครับทั้งวันนะครับ จะโวลต์ต่ำโวลต์น้อยแดดอ่อนแดดแรงนะครับ ตัวนี้อะไร control charger หรือเปล่าเนี่ย ก็ให้มาแค่2ชิ้นเห็นไหม งั้นไม่รู้ว่านี่คืออะไรครับต้องโทรถามเขาดูเพราะว่าตามหลักเขาบอกมา2ชิ้นเห็นไหมเนี่ย2ชิ้น นี่1นี่2แล้วนี่มันคืออะไรแถมเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ไม่ได้เขียนมาเอาเป็นว่าตัวนี้ต่อตรงแน่นอนถ้าเขียนแค่นี้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้ไฟนะครับบางไร่นะฮะใช้ไฟเดือนหนึ่งเยอะมากในการสูบน้ำบาดาลนะครับ ก็นี่เลยครับพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละครับ เล่นถึง300วัตต์เลยนะแผงตัวนี้นะครับวันนี้ขนาดไม่ซื้อแบตนะถ้าซื้อแบตด้วยผมว่าก็หมดเยอะเหมือนกันนะต้นทุนนะครับก็ลงทุนสูงนะครับสำหรับ ธุรกิจนะครับบางคนก็คุ้มนะครับเพราะเขาไร่ใหญ่จริงๆเขาต้องสูบน้ำเยอะมากในแต่ละวันนะครับใช้น้ำมันเปลืองนะครับ ใช้ไฟเปลือง ก็เป็นสิ่งที่สำหรับ เริ่มต้นจากเนี่ยเถ้าแก่น้อยนะครับท่านทำ ฟาร์มเล็กๆนะครับบ่อเล็กๆก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ เป็นไงบ้างครับ สำหรับการอธิบายนะครับ แหล่งที่ซื้อจาน ตัวที่ <laughs> จานนี้ละแผงนะครับ มาถึงซื้อเป็นชุดนะครับวันนี้สอนการซื้อเป็นชุดเลยว่า ดีนะครับเสียอย่างไรนะครับ ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไงชุดนี้กับชุดล่างเมื่อกี้นะครับ ตามราคานะครับตามการใช้งานของท่านนะครับ ถ้าจะฉีดพ่นยาพ่นน้ำนะเอาตัวไหนนะครับ ก็ลองดูวิดีโอสักรอบสองรอบก็คงจะเข้าใจกันนะครับใครมีคำถามก็สอบถามมาทางไลน์นะครับแล้วก็ทาง แฟนเพจผมได้นะครับ วิดีโอนี้ก็ยาวหน่อยครับ17 นาทีแล้วครับขอบคุณที่บางคนอุตส่าห์ ติดตามดูจนจบเลยนะ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับถ้า ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะครับสำหรับคนที่เขาต้องการความรู้ตรงนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับอย่าลืม Subscribe ไว้นะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆนะครับเป็นกำลังใจกับผมทำวิดีโอดีต่อไปครับ วันนี้ก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ